สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ โอ้ย วันนี้ทำไมพระอาทิตย์ทำงานแต่เช้าจัง แสงจ้าสว่างโร่เชียวเลยนะคะ ดูดูดู โอ้ยวันนี้เราก็จะมาทำนะคะ ความสะอาดนะคะ บ้าน ป้าอ้วนนะคะ บ้านตึกแดงนะคะ นี่บ้านนี้เลยนะคะ นี่ชื่อบ้านนะคะ เติมทรัพย์ หรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ เราก็จะพา FC มาทำบ้านนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปอัปเดตบ้านหลังกลางนะคะ
บ่าวมืด
บ่าวมืด
กับ
ทำไว้ เราก็ขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวเราไปดู คู่ของเราเนี่ยโชคดีตลอดเลยคุณผู้ชมเจอสายใจตลอด
บ้าน เติมโชคลาภแล้วนะคะนี่ โอ้ยมันงานช้าง
ก็บอกแล้วว่าเป็นงานช้าง
มันต้อง ไม่ต้องมืดต้องมาเก็บอุปกรณ์อะไรนู่น
ฮะ
มืดมันต้องมาเก็บนั่งลงนั่งร้าน
วันนี้มืดไม่ทำงานนะมืดหยุดนะ
เออหยุดก็ไม่เป็นไรก็เขาให้เขาทำเสร็จหมดแล้วเราก็ถึงมาทำเนาะ
วันอาทิตย์อ่ะเพราะว่าวันจันทร์เขาต้องเดินทางไปตลอดทั้งวันกับป้าไง
ยังโป๊ไม่เสร็จ
อ่ะยังไม่เสร็จเหรอ
ยังโป๊ไม่เสร็จขอบขอบเมื่อยังไม่ได้โป๊เลย
อ๋อ
เนี่ย ก็คือป้าอ้วนให้รีโนเวทบ้านนะคะ
นี่นะฮะคุณผู้ชม
รีโนเวทบ้านใหม่
บ้านเติมโชคลาภนะครับผมนะฮะ
ก็คือเปลี่ยนฝ้าใหม่นะคะ เปลี่ยนฝ้าใหม่ เมื่อวานนี้ก็ลุงเสือนะคะ ลุงเสือกับบ่าวมืดเนาะ
ที่ต้องเปลี่ยนฝ้าใหม่เพราะว่ามันพังนะฮะ
มันพังนะคะ มันพัง
ฝ้าที่นะอยู่ตรงนะในบ้านเติมโชคลาภเนี่ยที่เป็น นะบ้านอยู่หลังตรงกลางเนี่ยนะฮะมันพังเนาะก็เลยทำการเปลี่ยนฝ้าใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะอีกด้านหนึ่งแล้วกันเนาะ
นี่นะคะเปลี่ยนใหม่
นะว่า ตอนนี้การแก้ไขนะฮะไปถึงไหนแล้วนะครับผมนะ
เหลือขอบขอบนะคะ
ถือว่าเร็วเนาะสำหรับการทำงานของช่างสองคนนะฮะ
ใช่
บ่าวมืดกับลุงเสือน้าหลานนะครับ ทำด้วยกันเมื่อวานนี้ตอนที่เราไป
ดี
เข้าป่านะครับตอนที่เราไปเข้าป่าไปตัดต้นไผ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
น้าหลานเขาก็ทำกันอยู่ที่นาเนี่ยนะครับสองคนอย่างขมักเขม้นนะฮะ มันเสร็จแล้วนะปุ๊ แต่พอเหลืองานโป๊
ก็เหลืองานโป๊เหลืองานโป๊เก็บขอบ
คือการเปลี่ยนฝ้าใหม่เนี่ยเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ขัดจ้ะ ดูแต่โป๊ไว้ ยังเขายังไม่ได้ขัด
ไม่ตรงนี้ก็ยังไม่โป๊นี่
ขอบใช่ไหม
ปุ๊ต้องเข้ามาดูข้างในนี้อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
อ๋อไปอ้อมไป
นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้โป๊เลย เรายังต้องเก็บขอบนั่งร้านเนี่ยยังเอาไว้อยู่ นี่ไงเนี่ยเห็นไหม
เออ
แน่อันนี้ยังไม่ได้โป๊โป๊เฉพาะรอยต่อ
เออ
โป๊เฉพาะรอยต่อของฝ้าแต่ละแผ่นแต่ว่าขอบข้างยัง
แล้วเขาก็ยังแล้วเขาต้องขัดอีก
นี่ แกนคานก็ยังหลังจากโป๊เสร็จปุ๊บก็ต้องขัด
เออ
แล้วถึงจะทาสีอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ทาสีปกปิดรอยโป๊
ยังบ้านหลังนี้อีก เรายังไม่ได้มาทำหรอกก็จนกว่าเขาจะเสร็จแล้วเนี่ยจะมาเก็บกวาด
เพราะฉะนั้นข้างในนี่ยังไม่ทำ
เราก็ทำบ้านหลัง
หรือว่ายังไงจะเคลียร์ออกบางส่วนก่อนไหม
ไม่ ไม่หรอกไม่หรอก
แล้วแต่ปุ๊ตัดสินใจเพราะปุ๊เคยมีประสบการณ์เป็นแม่บ้านอยู่ในกรุงเทพมาแล้ว30 ปี
พูดไปทั่ว หนูทำงานโรงงานไม่ได้ทำงานแม่บ้าน
ไม่ใช่เหรอ เอาเป็นสาวโรงงานเหรอ
เหม็น
เป็นสาวโรงงานทำบะหมี่นะฮะ
ไปไปไป
ข้างนอกใหม่เลยดีกว่าเนาะ
ทำไม
นี่ไงข้างนอกมันก็คือถ้าสวยเฉพาะข้างในมันก็กระไรอยู่ถูกไหม
ให้ทาสีข้างนอกหมดเลย
อาจจะทาสีไง อาจจะทาสีแล้วก็ติดวอลเปเปอร์ เป็นโทนสี
เป็นลวดลายเป็นอันนี้ไปบ่
แบบสีเขียวอ่อนๆนะเขียวดอกไม้เขียวใบไม้เขียวตองเขียวอะไรเงี้ย
ไปออกไอเดียให้ป้าอ้วนอีกแหละ
นี่พี่เสือออกไอเดียให้ป้าอ้วนนะเพราะว่า บ้านอิฐดินประสานเนี่ยเป็นสี
ก็
อิฐสีออก
อืม
น้ำตาลเนาะนะครับ
อืม
แล้วก็บ้านเติมอะไรนะเติมพลังบวก
อืม
นะอันนั้นก็เป็นสีขาวเนาะนะบ้านหลังนี้ให้เป็นสีเขียวอันนี้น่าสนใจนะป้าอ้วนนะ อันนี้เป็นไอเดียของเสือพาไป ถ้าป้าอ้วนเห็นคลิปนี้ นะฮะ
บอกเดี๋ยวก็ได้เบิดได้งานอีกแหละ
ให้ <laughs> ป้าอ้วนจะมาเดือนหน้านะคุณผู้ชมนะเดินทางกลับไทยช่วงงานบวงสรวงนะก็
ไปบอก
นะ อยากจะให้บ้านของป้าอ้วนนะมัน น่าอยู่มากกว่าเดิมเนาะนะคือตอนนี้มันก็น่าอยู่อยู่แล้วแหละนะฮะแต่ว่านะจุดไหนที่เราคิดว่า
มันสวยงามบอก
ทำเติมอีกนิดหน่อยเนาะนะฮะมันก็จะได้ สวยงามยิ่งขึ้นนะป้าอ้วนนะ อันนี้คือบ้านเติมโชคลาภนะฮะหลังนี้นะครับหลังตรงกลางนะฮะ
เราจะเอาของพวกนี้ขึ้นที่นอนเนาะ
ฮะ
คือเราจะเอาของพวกนี้ออกก่อน ของย้ายจากมาจากบ้าน
อ๋อลืม กำลังงงว่าของอยู่ในบ้านเต็มมาจากไหนอ๋อมาจากบ้านหลังนี้นั่นเองนะฮะบ้านเติมโชคลาภเดี๋ยวเราย้ายของไปไว้ที่บ้านอิฐดินประสานนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ ทำความสะอาดนะฮะ
มองเห็นไหมอ่ะข้างบนเอาลงมาด้วย
หลังหนึ่ง นะเพราะหลังสามเราทำเมื่อ3 วันที่แล้วนะฮะหลังสามนะฮะ
เราจะ
ของเอาขึ้นที่นอนไปก่อนแหละ
มันก็เป็นของใช้ของป้าอ้วนเลย
ของส่วนตัว แต่ก็ไม่ใช่ของที่ดูมีความลับอะไรนะเป็นของแบบใช้ในบ้านนี่แหละนะฮะ
ผ้าเป็นหมอน
เป็นที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มนะของใช้ทั่วไปนะฮะ
ก็จะได้กวาดได้สะดวก กวาดนะขอยังคะ
อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง อันนี้มันเป็นลังอยู่ในนี้แหละ
ระวังเลย ตัวมันร้อนลน นะคะเราก็จะไปเอาผ้ามาถู
โอเคดีไหม โอเคมากเลิศค่ะ โอ้มดแดงมดแดงกัด อ้าวแล้วเดินลงไปไม่ใส่รองเท้าเจอมดกัดสิ เราก็เน้นเน้นเน้นข้างนอกข้างนอก ยังจะไปกวาดไปทางทิศตะวันตก คนละส่วนแยกใช่แยกเป็นสองส่วน ส่วนห้องนอนกับระเบียงทิศตะวันออกแล้วก็ส่วนห้องน้ำกับระเบียงด้านข้างทิศตะวันตกแยกกัน ไม่รู้แน่ใจนะ แต่ก่อนนะคือแบบมาวันนี้วันนี้สองวันโอ้ยมันเยอะ เมื่อคืนฝนตกเหรอปุ๊ เนี่ยทำไมน้ำค้างอยู่ตรงที่ระเบียงเนี่ย ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ หรือว่าน้ำค้างหรือหมอกเอยยังไงเนี่ย
เราจะไปถูข้างใน ห้องน้ำห้องหน้าห้องน้ำ ให้มันเกาะ โอ้ ดูไอ้เมื่อมันทำไอ้นี่ดิพี่เสือ
หืม
ที่โป๊มัน ดูไหม
ออกแบบเองเหรอ
เออ นี่ มันก็เอาไอ้ท่อไอ้นั่นน่ะ
อืม
มาแล้วมันก็
มันก็ทำไปเรื่อยๆไอเดียมันไปเรื่อยๆเรื่องอะไรช่าง
แปะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปูนไฟอะไรมัน ทำเป็นหมด
เอา
ยกเว้นไม่ทำ บ้านทุกหลังเย็นหมดเลยนะคะ ป้าอ้วนเย็นหมดเลยเย็น ส่วนบ้านหลังที่คุณฟายก็ เดี๋ยวให้บ่าวมืดทำเสร็จค่อยมาเคลียร์ครั้งเดียว เก็บของเก็บอะไรออกให้เสร็จไปก่อนเพราะเราจะไม่ทำอะไรที่ ซ้ำๆ เคลียร์นั่นเคลียร์นี่แล้วเราก็ เอาไปถึงก็กวาดอย่างนี้ มันจะไปเข้า ทางครัว
แล้ว ได้ <laughs>
อะไร
สะบัด ไม้กวาดเอาน้ำออกโดนหน้าตัวเอง ฝนตกแค่วันสองวันหญ้าขึ้นเต็มเลย จะเป็นหญ้าสำหรับวัวกินด้วยนะ น่ะ
เหรอ
หญ้าอ่อนๆในหลังบ้านน่ะเต็มเลยเนี่ย แต่ว่า ต้องรอให้มันยาวกว่านี้แล้วก็เกี่ยวไปดีกว่าถ้าพาบุญเหลือมันรอดมาเดินจะเหยียบท่อ อีกประมาณสัก 3-4 วันก็เกี่ยวได้สบายๆเลยเนี่ยหญ้าที่มันชอบอ่ะที่เราไปเกี่ยวในสวนยางอ่ะ หญ้านั้นเลย กำลังงอกงาม โอ้มุมนี้สวยจังบรรยากาศ ว้าวเหมือนเมืองนอกเลยนี่
หันให้หน่อย
สวยมากเหมือนแบบ แคลิฟอร์เนียเลย
ทวด
นี่คุณผู้ชมดู มันเห็นท้องฟ้าสว่างวาบเลยนะแล้วก็เห็นบ้านของป้าอ้วน เรียงรายกันสามสีสามหลังนะฮะ เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยเหมือนเมืองนอกมากเลยอ่ะ งามจริงๆเลยมุมนี้สวยมากในเช้าวันนี้นะฮะ
เน็ตมันหลุดมันหายไปตลอด
เป็นความโชคดีของคุณผู้ชมที่ได้เห็นคลิปนี้นะฮะ
ของหนูน่ะมันเหลื่อมไหมนะตัวหนู ย้อนนะ
ย้อนกดเอาไฮไลท์ก็ได้
มามาหันมา
ไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นเอง เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้วเต็มจอเลย เต็มจอเลยตอนเนี้ย
ดูแล้วก็นอนได้ สะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ
ใช้ลายจับตาหน้าดูชมสมกับที่เราเป็นคนทำ มี FC หลายท่านนะ จะมาขอกางเต็นท์นอนหน้าบ้านป้าอ้วนนะ
ใช่ไหม
ช่วงงานบวงสรวงอ่ะ สบายสบายเลย แล้วก็ไม่หนาวนะ เพราะว่ามีบ้านป้าอ้วนเป็น กำบังลมให้ด้วย
อ่ะเราจะจบคลิปที่ไหน
ตรงนี้แหละเนี่ยหน้าประตูห้องนอนป้าอ้วนนี่แหละ
มา เป็นอันเสร็จแล้วก็จะเข้า
เข้ามาสิจะดูตำแหน่งให้
ไปล็อกบ้าน
อีก โอเคนั่นแหละนั่นแหละอะไรนั่นแหละ
เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
สวย ค่อยไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมปุ๊แม่น้องหมิวเสือพาไปนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามให้นะครับสวัสดีครับ อย่างน้อยขอ5 นาทีนะฮะเมื่อวานยังมีคลิป3 นาทีเยอะมาก ยังหลายคลิปอยู่เลยนะฮะที่เป็นแบบ